ไขปริศนาวราภรณ์ซาลาเปายังไม่ขายแฟรนไชส์หลายคนอาจสงสัยและมีคำถามเข้ามาเกี่ยวกับวราภรณ์ซาลาเปาขายแฟรนไชส์หรือไม่ เพราะเป็นแบรนด์ซาลาเปาที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคเป็นอย่างมาก มีการขยายสาขาแล้วกว่าร้อยแห่งทั่วประเทศ วันนี้ thaifranchisecenter มีข้อมูลมานำเสนอ ให้ผู้สนใจซื้อแฟรนไชส์ได้ทราบค่ะ จุดเริ่มต้นวราภรณ์ซาลาเปา วราภรณ์ซาลาเปาเกิดขึ้นจากแนวความคิดคุณวราภรณ์สุธัญญา ที่ต้องการทำซาลาเปาให้ลูกๆกินเองที่บ้าน หลังจากสังเกตเห็นลูกๆทั้งสี่คนชอบทานซาลาเปาที่คุณพ่อซื้อมาให้ หลังจากที่คุณวราภรณ์ทำซาลาเปาให้ลูกๆทาน และมีการแจกให้กับเพื่อนบ้านใกล้เคียงได้ชิมจนหลายๆคนติดใจในรสชาติ และมีการบอกกันแบบปากต่อปาก จึงทำให้คุณวราภรณ์มีแนวความคิดที่จะทำซาลาเปาขายเอง ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คุณวราภรณ์และครอบครัว เริ่มทำซาลาเปาขายเอง โดยเปิดเป็นกิจการเล็กๆ ภายในครอบครัว เริ่มจากการเป็นร้านซาลาเปาห้องแถว ย่านนางเลิ้ง โดยในช่วงแรกๆ คุณวราภรณ์ต้องตื่นเที่ยงคืนทุกวัน เพื่อมาทำซาลาเปาให้แล้วเสร็จประมาณ หกถึงเจ็ด โมงเช้า เพื่อลูกค้าจะได้ซื้อซาลาเปาสดๆ ใหม่ๆไปทาน สำหรับชื่อวราภรณ์ซาลาเปาเกิดจากคุณวราภรณ์รับออเดอร์ทางโทรศัพท์ พอลูกค้าถามว่าใครรับออเดอร์ คุณวราภรณ์ก็จะบอกว่าวราภรณ์ค่ะ จากนั้นชื่อวราภรณ์ซาลาเปาจึงเรียกติดปากกันในเวลาต่อมา ปัจจุบันวราภรณ์ซาลาเปามีจำนวนสาขาร้อยแห่ง โดยมีรูปแบบร้านอยู่ สาม รูปแบบคือ หนึ่ง ร้านแบบคีออส ร้านขนาดเล็ก สอง ร้านขนาดกลาง และ สาม ร้านขนาดใหญ่ โดยมีสินค้าและบริการหลากหลาย กลยุทธ์การขายของวราภรณ์ซาลาเปาคือทำในสิ่งที่ถนัดและกล้าต่อยอด ขยายสาขาในพื้นที่ที่มีศักยภาพ รวมถึงการปรับรูปแบบการดำเนินธุรกิจเข้ากับสถานการณ์ และรักษาคุณภาพมาตรฐาน รายได้วราภรณ์ซาลาเปาจากการตรวจสอบงบกำไรขาดทุนบริษัทวราภรณ์สมพงษ์ฟู้ดจำกัด เจ้าของแบรนด์วราภรณ์ซาลาเปา จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท กำไร หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ หนึ่งพันแปดสิบสี่ ล้านบาท กำไร หนึ่งร้อยหก ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้ หนึ่งพันแปด ล้านบาท กำไร หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท ยังไม่ขายแฟรนไชส์ สำหรับผู้ที่สนใจอยากซื้อแฟรนไชส์วราภรณ์ซาลาเปา ทีมงาน thaifranchisecenter ได้ตรวจสอบข้อมูลบนเว็บไซต์วราภรณ์ซาลาเปา พบว่ามีคำถามเข้าไปเป็นจำนวนมาก เช่น วราภรณ์ซาลาเปาเปิดขายแฟรนไชส์หรือไม่ ทางเรายังไม่มีแฟรนไชส์ค่ะ ทุกสาขาเป็นการดำเนินกิจการของเราเองทั้งหมดค่ะ นั่นคือเรื่องราวและความน่าสนใจของแบรนด์วราภรณ์ซาลาเปา แบรนด์ซาลาเปาพันล้านที่ผู้หญิงคนหนึ่งกล้าคิดที่จะเริ่มต้นทำในสิ่งที่ตนเองถนัด กล้าต่อยอด ขยายสาขา และรักษาคุณภาพมาตรฐาน
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สอง แสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ